เรียนท่านผู้ตรวจนายแพทย์ชาญวิทย์เทพ ท่านสทนนายแพทย์สวัสดิ์อภิวัฒนีวงศ์ท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ผมนายแพทย์วิเชียร รุ่งทิติธรรม รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์คนที่สอง ขออนุญาตในการดำเนินงานเสนอผลการดำเนินการของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ไตรมาสที่ 2 ปีพ.ศ. 2563 ครับ ประเด็นที่จะพูดในวันนี้ 1. New Normal in COVID-19 เป็นภาวะฤทธิ์ที่มีผลต่อกระทบต่อโรงพยาบาล ประชาชนทั้งในจังหวัดและทั่วประเทศ ผมเลยนำประเด็นนี้มาเสนออันดับแรก ประเด็นถัดมาก็คือประเด็นผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขไตรมาสที่ 2 ปี 2563 มีอยู่ 3 ประเด็นหลัก Agenda Based Function Based Area Based ครับระยะโควิด -19 เราแบ่งเป็น 3 ระยะนะครับ ระยะที่ 1 คือ Impact ช่วงมีนาคมถึงเมษายน เป็นระยะเริ่มแรกเป็นระยะประชาชนตื่นตระหนก กลัวการระบาด กลัวการติดเชื้อและกลัวตาย ระยะต่อมาคือระยะผ่อนผันระยะที่ 1 และระยะผ่อนผันระยะที่ 2 ซึ่งเป็นไปตามพระราชกำหนดฉุกเฉิน เป็นระยะที่ประชาชนสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ โอกาสที่จะแพร่ระบาดของโควิดจะมากขึ้น ในการเตรียมพร้อมวางแผนของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีในระยะนี้เราได้ดำเนินการโดย 1. เตรียมความพร้อมวัสดุครุภัณฑ์ยาสถานที่ในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 และเรามีการป้องกันการติดต่อระบาดระหว่างคนไข้กับคนไข้ เจ้าหนี้กับคนไข้ ที่ 3 ก็คือการรักษาโรคโควิดในระยะนี้ จากการดำเนินงาน เราจะพบว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีเคส PUI อยู่ 11 ราย เดือนมีนาคม เมษายน พฤษภาคม พบประมาณ 70 รายนะครับ เรามาพบคนไข้โควิดอยู่ 8 คนในเดือนมีนาคม เป็นคนในจังหวัดอุดร 6 คน อีก 2 คนมาจากจังหวัดเลยและหนองบัวลำภู ซึ่งทั้ง 8 รายนี้ได้การรักษาดูแลจนหายครบหมดแล้ว จากระยะนี้เราได้มีการเตรียมโดยการมี Flow Process ไม่ว่าจะเป็นการดูแลคนไข้ OPD IPD ICU OR การ treatment การ consult COC และระบบ refer รวมถึงการสื่อสารทางไลน์และทาง conference เรามีการลดความแออัดเพื่อลดการระบาดของการติดต่อโรค โดยดำเนินการก็คือเลื่อนนัดคนไข้ OPD ได้มากกว่า 50% เลื่อนการผ่าตัด Elective Case แต่ในเคสที่ Emergency เรายังรักษาเหมือนเดิม เรามีการส่งยาทางไปรษณีย์ตกประมาณวันละ 100 ถึง 150 รายต่อวัน จากผลการดำเนินงานรักษาในช่วงโควิดนี้ เราพบว่าอัตราคนไข้ OPD เนี่ยลดลงไปอยู่ที่ 8.5% อัตราคนไข้ IPD ลดลงไปอยู่ที่ 8% สำหรับ OR ลดลงไปที่ 0.75% ครับเรามีการจัดหาทรัพยากรยาเวชภัณฑ์ PPE แอลกอฮอล์เจล ventilator เพื่อรักษาและป้องกันโรคโควิด เราพัฒนาห้อง AIIR อยู่เพิ่มขึ้น 4 ห้อง Modify AIR อยู่ 4 ห้อง Isolation Room 12 ห้อง พร้อมทั้งจัดอุปกรณ์ Invasive Ventilator อยู่ทั้งหมด 192 เรายังพัฒนา lab ให้สามารถทำ PCR ได้ทำให้เราลดเวลาในการรู้ผลทำให้ผู้ป่วยคนไข้ PUI เนี่ยไม่ต้องไป admit ในวอร์ดนานทำให้พื้นที่ในการรับผู้ป่วย PUI เพิ่มขึ้น เรามีการเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ให้มีความรู้ในการรักษาและการป้องกันตนเองนะครับ โดย 1. รู้จักการใส่ถอดชุด PPE ด้วยตนเอง 2. มีการสอนใส่ท่อช่วยหายใจโดยใช้ video assist laryngoscope ด้วยเทคนิค Rapid Sequence Intubation 3. มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วย Negative Chamber การเตรียมสถานที่เราได้เปิด AI และ PUI คลินิกขึ้น เราได้เตรียมห้อง Negative Pressure ที่ ICU และ EER เรามีการเตรียมสถานที่โดยปรับเปลี่ยนห้องพิเศษรวมน้ำใจให้มาเป็นวอร์ดรักษาโควิด โดยมีห้อง Isolation 12 ห้อง ห้อง Semi Negative Pressure อยู่อีก 4 ห้อง เรามี OR Isolation เรามีนโยบายโรงพยาบาลสนาม เพื่อแยกผู้ป่วยโควิด ผู้ป่วย PUI และก็ AI ให้มารักษาอยู่ด้านนอกไม่ไปปะปนกับไข้ทั่วไปเพื่อไม่เกิดการระบาด ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ เราสามารถตรวจรักษาให้ยาและทำแลบได้ ในเคสที่สงสัยว่าเป็นโควิด เราสามารถทำ throat swab ได้ ระยะต่อมาคือระยะผ่อนผันระยะที่ 1 เป็นระยะที่โอกาสผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้น เราต้องพร้อมในการรับสถานการณ์ โรงพยาบาลเรามีนโยบายหน้ากากอนามัย 100% ไม่ว่าคนไข้ที่จะเข้าสู่โรงพยาบาลอุดรธานีทุกเส้นทางจะได้ตรวจการสกรีนเรื่องอุณหภูมิ และต้องใส่หน้ากากทุกคน คนไข้ใน OPD คนไข้ IPD และเจ้าหน้าที่ต้องใส่หน้ากากทุกคน เรามี Social Distancing ที่ OPD และ IPD มีการพัฒนาพื้นที่ Waiting Area มีการจัดระบบนัดหมายทำให้ Social Distancing ใน OPD ของเราเนี่ยดีขึ้น ระยะนี้เรามีการเตรียมจัดยาเวชภัณฑ์ PPE ให้สามารถหมุนเวียนได้ใช้ไม่ต่ำกว่า 1 เดือน ดูจากตามตาราง คนไข้ผ่าตัดเรามี Pre-op Screening โควิดทุกราย และยังพัฒนาทำ Pre-op โควิด PCR โดยใช้น้ำลายเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม ผลจากการตรวจพบ negative เรา plan ว่า 1 เดือนเราจะมา analyze อีกครั้งว่าระยะต่อไปเราจะทำอย่างไรต่อ เนื่องจากภาวะกลุ่มเสี่ยงนี้เราได้มีการสกรีนกลุ่มเสี่ยง ในกลุ่มเสี่ยงนี้มีทั้ง คนไข้ในประเทศไทยและกลุ่มเสี่ยงจากต่างประเทศ เราได้ทำเป็น Home Quarantine และ Local Quarantine ได้ไปร่วมกับสสจ. ในการดูแลผู้ป่วยในสนามที่ค่ายฮีโร่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏได้พัฒนา cohort ward เพิ่มมาอีก 20 เตียง แต่เนื่องจากไม่มีคนไข้โควิดในช่วงนี้ทางแผนกศัลย์มีคนไข้มากจึงขยายคนไข้ในของแผนกศัลย์มาใช้ cohort ward เพื่อให้เกิดประโยชน์ ระยะผ่อนผันระยะที่ 2 คือการเตรียมการระบาดที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นฮะมีการดำเนินการทาง Physical Social Distancing นะครับสรุป New Normal in COVID ของโรงพยาบาลอุดรธานี จะมีการดำเนินการตามนี้ Physical Social Distancing Telemedicine ระบบนัดออนไลน์ ระบบรับยา Drive Thru ตรวจแลบโควิดเชิงรุก training บุคลากร Teleconference Work from Home มีการปรับปรุงโครงสร้างเพิ่ม AIIR 5 unit รวมทั้งหมดเป็น 9 unit พัฒนา cohort ward เพิ่ม Respiratory Care Unit 2 วอร์ด วอร์ดละ 18 เตียง รวมเป็น 36 เตียง เตรียมห้องแลบปฏิบัติการ Negative Pressure การดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข Agenda Based โครงการแรกโครงการพระราชดำริวัณโรค โครงการพระราชดำริ ราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ จังหวัดอุดรธานี โรควัณโรค เราคัดกรองคนไข้จำนวนทั้งหมด 5,090 คน พบผู้ป่วยวัณโรค 19 คน อัตราการ TB Success Rate 100% Conversion Rate 93.6% ไม่พบอัตราการขาดยาและการตาย ยังพบคนไข้ HIV รายใหม่อยู่ที่ 18% ซิฟิลิสรายใหม่อยู่ที่ 3.55% เรา MOU กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเราจะคัดกรองผู้ป่วยต้องขังใหม่ 100% นโยบายกัญชาทางการแพทย์มีจำนวนผู้มารับบริการทั้งหมด 94 ราย พบว่าผู้ป่วยที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นภายใน 3 เดือนอยู่ที่ 79.31% แต่ก็ยังมีผลข้างเคียง 1 รายทำให้หยุดยาไป เกิดจากได้ทานยาทำลายพระสุเมรุ และมีอาการปวดท้องเลยหยุดยาไป Function Based สภาพกลุ่มวัย แม่และเด็ก จากการพัฒนา strength ของอุดรโมเดล Seamless Refer System LR PP คุณภาพ Emergency Response เราพบว่าอัตราการตายปริกำเนิด Birth Asphyxia และอัตราการครองชีพในหญิง 15-19 ปี เกณฑ์มาตรฐานดีขึ้น แต่ยังมีปัญหาแม่ตายอยู่1ราย เกิดเนื่องจากเป็น CA rectum และมี metas ไปที่ liver แต่ลูกรอดทารกที่แรกเกิดคลอด 1,500 กรัม เด็กปฐมวัยอำเภออุดรธานีให้ความสำคัญการทำงานบูรณาการ การส่งเสริมโภชนาการ และการพัฒนาการของเด็ก ส่งผลให้การพัฒนาการสมวัย ศูนย์ดีสมส่วนเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน แต่มีปัญหาพบว่าภาวะไฮโปไทรอยด์ในเด็กพบมี TSH สูงถึง 22% ปัจจัยที่เกี่ยวข้องก็คือ ANC คุณภาพ ต้องพัฒนาให้แม่ได้รับยาวิตามินเสริมธาตุเหล็กไอโอดีน ผู้สูงอายุและคนพิการ จากการดูตารางจะพบว่าผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัดทั้งหมด คงเหลือแต่ Healthy Aging รอผลในไตรมาสที่ 4 ที่จะดำเนินการ ลดแออัดและลดรอคอย SMC ปี 63 เราเปิดเพิ่มขึ้น โดยมีแผนกเพิ่มขึ้นคือจักษุ จิตเวช ทันตกรรม มีผ่าตัดคลินิกนอกเวลา เราพบว่าระยะรอคอยลดลง 55% ความพึงพอใจเพิ่มขึ้น 86% ODS ผู้ป่วยใน 6 เดือนแรกมีผ่าทั้งหมด 1,107 ราย สัดส่วน ODS ในกลุ่ม 31 โรคอยู่ที่ 46.02% เกินเกณฑ์มาตรฐาน การดำเนินงานเราพบว่า Unit Cost ของ ODS เมื่อเทียบกับ IPD จะลดลงอย่างชัดเจนครับ ดูตารางครับ อย่างเช่นเคส Common Bile Duct Stone 29,000 จาก ODS IPD 57,000 ER คุณภาพ เราพบว่า Fast Track to OR ใน 60 นาทีอยู่ที่ 45.34% ไม่ผ่านเกณฑ์ เรามีแนวทางพัฒนาคือเราจะทำห้องผ่าตัดอยู่ในห้อง OR อัตราตายผู้ป่วย PS Score มากกว่า 0.75 อยู่ที่ 1.93% ซึ่งไม่ผ่าน เราพบว่าผู้ป่วยที่เข้ามารุนแรงมากจำนวนมากขึ้น การเข้าถึง 1669 ลำบากขึ้น การนำส่งต่อโรงพยาบาล โอกาสพัฒนาก็คือผู้ป่วย stage 4-5 ก็ให้รักษาอยู่ที่คลินิกนอกเวลา จัดโซนนิ่งผู้ป่วยหนัก เพิ่มเตียงโซนแดงเป็น 8 เตียง โซนเหลืองเป็น 8 เตียง เพื่อให้มีศักยภาพในการรักษาคนไข้ฉุกเฉิน AE Ward เราลดความแออัดผู้ป่วยในโรงพยาบาล 1 วันจำนวน 11 รายต่อวัน เราพบว่าผู้ป่วย Length of Stay อยู่ที่ 1.32 จากจำนวนผู้ป่วย Length of Stay 1 วันรายแผนก พบว่าลดลงอยู่ที่ 1,411 ราย ดูจากตารางจะพบว่าศัลยกรรมลดลงอยู่ 372 อายุรกรรมลดลง 477 กุมารลดลงอยู่ 514 Fast Track Stroke เราพบว่าอัตราการให้ RTPA ในจังหวัดอุดรธานีผ่านเกณฑ์ อัตราตายของ stroke โรงพยาบาลอุดรธานีอยู่ที่ 4.7% เมื่อเทียบกับอัตราตายของประเทศ 7.79 เราผ่านเกณฑ์ แต่มีปัญหาเรื่อง stroke Fast Track อยู่ที่ 40.4% โอกาสพัฒนาก็คือ เพิ่มพัฒนาการสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยง คัดกรองกลุ่มเสี่ยง จัดการปัจจัยเสี่ยงในเรื่อง Hypertension บุหรี่และสุรา Fast Track Sepsis เรามีปัญหา Hospital Acquired Sepsis Death อยู่ที่ 51% ICU ใน 3 ชั่วโมงแรกอยู่ที่ 27.98% พบว่าปัญหาเกิดจาก ICU ของเราอยู่ที่ 84 เตียง ถ้าเทียบอัตราส่วนก็อยู่ที่ 8.2% ซึ่งควรจะมีอยู่ 20% การพัฒนาเราเตรียมพัฒนา Respiratory Ward ให้มีจำนวน 2 วอร์ด มีทั้งหมด 36 เตียง และควรจะพัฒนาโรงพยาบาล node ให้มีการรักษาและการ refer ให้มีมาตรฐาน Refer back เรื่อง cataract เราพบว่าอัตราการผ่าตัด Blinding Cataract อยู่ที่ 16.5% Age Eye Screen อยู่ที่ 77.3% ซึ่งผ่านเกณฑ์ เรายังมีการผ่าตัดทั้งในโรงพยาบาลอุดรและผ่าตัดในโรงพยาบาลชุมชนอยู่เหมือนเดิม โดยมี node อยู่ที่โรงพยาบาลบ้านผือ โรงพยาบาลเพ็ญ โรงพยาบาลบ้านดุง และโรงพยาบาลหนองหาน Refer Back โรงพยาบาลชุมชนแนวโน้มรับผู้ป่วยกลับไปรักษาต่อเนื่องเพิ่มจำนวนมากขึ้น เนื่องจากมีการกำหนดเกณฑ์และโรคที่ส่งกลับร่วมกัน และพัฒนาทีมบุคลากรพร้อมการสนับสนุนยาและเวชภัณฑ์จากโรงพยาบาล ในปี 2563 เราพบว่าอัตราการส่งกลับทั้งปีมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นร้อยละ 23.52 การให้เลือดในกลุ่มธาลัสซีเมียได้ส่งกลับไปรักษาในโรงพยาบาลชุมชนเพิ่มขึ้น Refer out ของกลุ่มงานจิตเวช เราเปิดหอผู้ป่วยจิตเวชมีจำนวนทั้งหมด 10 เตียง ชาย 5 เตียง หญิง 5 เตียง พบว่าอัตราครองเตียงอยู่ที่ 77.71% หลังเปิดมาแล้ว Refer out ลดลงอยู่ที่ 89.47% เฉลี่ย 1 รายต่อเดือน Refer out ร้อยละการส่งออกนอกเขตของเราในปี 2563 ลดลงถึง 21.17% ทำให้อัตราการครองเตียงในอายุรกรรมเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 134% ศัลยกรรม CVT 95% ICU อายุรกรรม 90% ICU ศัลยกรรม 84% และ ICU ทารก 76% IMC เราพบว่าอัตราผู้ป่วยหลอดเลือดสมองได้รับการประเมินเพื่อการฟื้นฟูนี่อยู่ที่ 93% ร้อยละกลุ่มเป้าหมายของผู้ป่วยสโตรก TBI และ Spinal Cord 66.46% ร้อยละระดับโรงพยาบาล MF ให้บริการ IMC Bed อยู่ที่ 100% Area Base STEMI เราผ่านเกณฑ์ไม่ว่าจะอัตราตาย STEMI อัตราการรักษาตามมาตรฐานผ่านเกณฑ์ Front Office and Back Office เราทำตามนโยบายเพื่อเป้าหมายเป็น Smart Hospital ได้ดำเนินการ e-Family Folder โปรแกรมลดความรุนแรงในเด็ก Loop Back QOF Dashboard Q Smart ER Smart AE PACS LIS IT Master Plan ERP ครับ ขอบคุณมากครับ